โอเค วันนี้ muni Review มาอยู่ในสถานที่ที่ร้อนที่สุดในประเทศไทย เราจะมาพบกับรถ บี เอ็ม ที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตที่สุดในชั่วโมงนี้ นั่นก็คือ
BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe Gran Coupe
แกรน ถูก
M Sport โอเค
เขาเป็น
มา มีอะไรบ้างครับ
มีรถยนต์หนึ่งคันแฮ่
มีรถยนต์หนึ่งคัน เย้
โอ้ยเราบอกก่อนว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่เรารู้สึกว่ามันเป็น city car
อืม
เอ่อด้วยด้วยรูปทรงด้วยเอ่อไซส์ของมันนะ
ไซส์ ก็เป็นเป็น
ใช่แล้ว
ตัว coupe สี่ประตูเนาะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ที่แบบกระทัดรัดใช้งานในเมืองเหมาะมาก
อืม อ่ะไปไวๆ
ใช่
มี option อะไรบ้างคะด้านหน้า
บอกก่อนว่ารุ่นเนี้ยเป็นกำลังเป็นที่นิยมมาก
เพราะว่า
อืม
ๆ เพราะว่าไม่กล้าเล่นอ
หน้านั่นไง
อ่า
เราก็ไม่เอาเงี้ยเราก็ไม่มา
่าโอเค
เป็นรถที่กำลังอยู่ในกระแสอย่างมาก เพราะว่าคันนี้คือ
รถ ฉีดน้ำ
บ้า
เฮ้ย
บ้าบอ อ่ะ มาเร็วๆ กระจังหน้าก่อนเลย อันเนี้ยเขาจะยังไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรจะเป็น penny grille จมูกยาว เหมือนพวกเหมือนพวกตัวซีรีส์สี่เนาะ
ใช่ยัง ยังยัง
ก็เป็นแบบนี้อยู่ แต่ก็โอเคสวยมาพร้อมกับแพ็กเกจ
ใช่
M Sport
ใช่แล้ว แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนลาย
กระจังหน้า M
two-tone เป็นมิตินิดนึง แต่ว่าจริงๆเขายังไม่ได้ปิดนะ จะไม่ใช่ adaptive นะ
อ๋อ นี่ไงเอามือเข้าได้
อืม
ใช่ แต่ว่าเขาจะเป็นลายมิติให้มันดูสวยงามมากขึ้น
อืม
ดูมีแบบอะไรอะไรมากขึ้นใช
มีลูกเล่น มีลูกเล่นแต่
อือหือ
่
ว่าไอ้ไฟหน้าอย่างนี้เขามาเป็น BMW แอล อี ดี ธรรมดา
ใช่ เป็น แอล อี ดีธรรมดา
ไม่ได้เป็นตัว Adaptive ถูกไหม
ไม่ค่ะไม่ จะให้มาเป็น
โอเค
แอล อี ดี
ล้อเท่าไหร่คะ
ล้อเท่าไหร่จำไม่ได้ว่ะ
หลายหมื่นอยู่นะดูราคาเดี๋ยวถ้าเปิด
เอ้ยไม่ใช่ หมายถึงขนาดล้อขนาดล้อ
ล้อล้อเท่าไหร่นะล้อเท่าไหร่วะเออสิบแปด
อ๋อ สิบแปด แปดมึงเซลจริงไหมเนี่ย
เซลล์เพิ่งลืม
เซลจริงไหมเนี่ยเออ
หลอกหลอก
เซลล์โอเคใช่ไหม
มาพร้อมกับสองสองห้าสี่สิบสิบแปด
อืม
run flat
เลิศมาก
เป็น run flat ค่ะซีรีส์สองเป็น run flat เป็น run flat
เหมือนกัน เหมือนกันหมดเลย
อืม
เหมือนกัน ใช่ ตอน
อ่ะ
อ่ะ
นี้จะมีแค่รุ่นเดียวที่เป็น radial คือ เอ็กซ์ วัน นอกนั้นยังเป็น run flat อยู่
อ๋อ
อืมหลังคาเป็นสลูป
โอเค
ใช่ค่ะ หลังคาตัวนี้เป็นซันรูฟด้วย
ไฮไลท์ก็คือนี่เลย นี่ครับ เป็น frameless
อ
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้เป็น
ืม
นี่
กระจกไร้ขอบ
คล้ายๆทรงคูเป้เนาะ
ใช่ นี่เป็น frameless เห็นไหม
เออ
ทำให้รู้สึกว่ามีความสปอร์ตมากขึ้น
ไม่มี
ใช่ใช่
ดี
อ่า
ดูแพงนะ ดูดี
ใช่ แล้วทรงคลานมันแบบเออตรงหลังคาเป็นแบบคูเป้เล็กๆ กระจก
ลาดลง
อืม
frameless สวยๆ
มาอย่างเงี้ยนะ อืม
นี่มาดูไฮไลท์กันข้างหลัง ไวๆเลย
คันนี้สูงสูงถึงหลังคานะ
Nope. โอเคแปลว่ารถสูง
โอเค
เรา
รถสูง
อะไรวะ
ชอบ เราชอบลักษณะไฟท้ายข้างหลังเขาไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยอันเนี้ย
ใช่ ตรงนี้การดีไซน์ตัวนี้คล้ายๆกับซีรีส์เจ็ด
อ
อืม ใช่ใช่
อ่า
ืม
ใช่มันยาว
ทำให้การดีไซน์ตัวนี้มัน slope ไปด้วยกันและเป็น L shape ขนาดเล็กทำให้ยิ่งรู้สึกว่าคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างสปอร์ต
อืม
อืม
มากขึ้น
อืมอืม
แต่พูดถึงไฟท้ายเนี่ยเราคิดถึงอันนี้อันหนึ่งเป็นคูเป้เหมือนกัน เอ็กซ์ โฟร์
ใกล้เคียง
เราว่าใกล้เคียงมากเลยอ่ะ
อ๋
ใกล้
อันนี้คือ
อ
เคียง
เป็น เอ็กซ์ สี่ ที่แบบย่อไซส์ลงมา เออ สวยแล้วก็
แต่รุ่นนี้การเปิดไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วนะ
ชอบ
อยู่ตรงใต้นี้
อือฮึ
ต้องล้วงลึกๆปะ
อ๋อ
ใช่ต้องล้วง
นึก
ต้องลงลึกๆนิดนึง
อ่า
แล้วก็เปิดขึ้นมาเขาก็จะดีด
คิดอะไรอยู่หรือเปล่า
คำมันคำมันแปลกๆอ่า
ขึ้นมาได้เลย ลงลึกๆ
อ๋อโอเค
แล้วก็เวลาปิดก็สามารถเป็นสามารถกดได้นะ
กดยังไง
กดอย่างนี้แล้วก็สั่งให้เขาปิดนะเห็นป่ะ
สั่งปิด โอ้ยเล่นอะไรกันห้าบาทสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
สวยงาม
ดีดี
ท่อคู่
เป็นท่อคู่ด้วย
ออกจริงความ
อืม
diffuser เล็กๆ
ใช่แล้ว
ที่เราชอบตรงนี้นิดนึงเขามีตรงเนี้ยเป็นช่องแบบ
ใช่ใช่
มีมันทำให้ดูดูไม่อ้วนเนาะ
เป็น Air Breeze เหรอหรือว่าอะไร มันดูสปอร์ตด้วยแหละ
ให้แล้วดูเซ็กซี่อ่ะเออดูโอเค
อืม
เซ็กซี่
แล้ว
โอเคเอา
คือสรุปคลิปนี้สาระไม่ค่อยมี เพราะว่าลูกค้าน่าจะดูอะไรกันมาเยอะ
<laughs>
สาระไม่ต้องมี
แล้ว
ดูอะไรก็ไม่รู้
หน้าตาดีไปวันๆครับผม
อืม
ก็โดยรวมแล้วว่ามันสวยดีเราอะชอบชอบไฟท้ายที่มันดูโดดเด่น แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ด้วยความที่ไซส์ของรถอะมันกำลังดีเออ
อืม
Okay.
เราว่ามันเหมาะกับการขับในเมือง
ใช่มุดได้ใช
แล้วก็น่าจะกระชับเออ
่
ได้หมายถึงว่า
มุดได้มุดได้ชอบ
มุดหลับหลบรถมุดอะไรอย่างงี้
อ่า ใช่ อืม ถูกแล้ว
โยนไปก็ไม่เล่นไงเราก็ไม่เล่นไงแบบว่ามุดมุดอะไรเงี้ยไง
เฮ้ยช่วงนี้คิดไม่ทันอ่าก็
อ่ะก็โดยรวมก็โอเค
ถือว่าเป็นน้องเล็กที่สุดในตระกูล
มี
บี เอ็ม ดับเบิลยู ตอนนี้
อ่
อืม
อื
าดี
ม
แต่ว่าน่าใช้นะด้วยทรงเล็กๆคือเราส่วนตัวชอบรถเล็กไปเลยแล้วก็ใหญ่ไปเลยไง
ดีดี เออ ใช่ อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นรถที่แบบน่าสนใจลองขับดีกว่าไหม
อืม ได้แล้วในขณะที่รถเล็กขนาดเนี้ย
ไปลองขับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมรรถนะในการขับขี่
อืม
จะเป็นยังไง
อืม
จะเป็นยังไง
มาดูกันว่าเครื่องเขาจะถึงไหมขับได้ไหม
อ่
อืม
เหนื่อยหรือเปล่า
า อ่าโอเค
อืม ไปเลยดีกว่า
ไปกันเลยดีกว่า อ่ะตอนนี้เรามาอยู่ข้างในรถ BMW สองสองศูนย์ i M Sport กันแล้วนะคะ
อืม
โมย่าคะช่วย present เครื่องยนต์ขุมพลังของรถคันนี้ให้หน่อย
เอออันนี้มันเครื่องอะไรอะ
อ๋อก็รถคันนี้นะคะ เป็น
เสียง
เสียงเป็น
เครื่องยนต์อ๋อ
เสียงเป็นไรสอบถามนิด
อะไรเสียงเป็นอะไร โอเคไหม
รถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เป็นอ๋อ เอาใหม่ โอเค
จูนใหม่จูนใหม่
ทุเรศมากเลย
<laughs> เอ่อสองสองศูนย์ ไอ นะคะ ตัว ไอ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน
เบนซินอ่า
อืม
อ่าซึ่งคันนี้ได้ถึงเครื่องยนต์
สอง
สองพัน ซีซี นะจ๊ะ
สองพัน
ใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
อืม
ม้า
หนึ่งเก้าสองเป็นเทอร์โบปะ
เป็นเทอร์โบ Power Twin Turbo ด้วย
เทอร์โบ Power Twin Turbo
โอ้
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อหน้า
ขับสองล้อหน้ามาพร้อมกับเกียร์
อืม
Steptronic
แปดแหละ
แปดเหรอ จริงเหรอ
แปดน่าจะแปด
เอ้ย แล้วก็เป็น
เอ้ย
Dual Clutch เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้เขามีโหมดอะไรให้เล่นบ้างอะ
อืม
โหมดการขับขี่จะมีเหมือนกับที่เราเคย test ride กันมาก่อนหน้านี้เลย ก็คือหลักๆจะมี สาม โหมดเป็น Sport Comfort แล้วก็
อืม
Eco Pro
Eco Pro
อื
ใช่ ใน
ม
อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่โหมด Comfort ทุกครั้งที่
Comfort
อ่า
Start จะอยู่ Comfort ก่อนเสม
อ่
โอเ
อ
าอ่ะเดี๋ยวขอลองกดเป็น
ค
sport sport นี่เขาจะ
เปลี่ยนเป็นสปอร์ต
individual ได้ไหมปึ้ง
ได้เหมือนกัน
อ่า รู้สึกว่าพวงมาลัยจะตึงขึ้นนิดนึง
เหรอ มีความรู้สึก
นี่ นั่นเลยคะ เห็นไหมคะ
เออ
มันคือแผน มันเป็นแผนการ
เอาอีกแล้ว
เห็นไหมคะ
เล่นเซลอีกแล้ว
แต่ถูกรังแกตลอดเวลาขนาดนี้
เซลล์ถูกรังแก
เออเซลล์ถูกเหวี่ยงอีกแล้ว
โอเค
ถ้าเป็นลูกค้าคนอื่นนี่เขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้นะคะ
อ่า
เฮ้ย อันนี้ช่วงล่างเป็น M
ไม่ค่ะช่วงล่างไม่ใช่เป็น M
ไม่ M หรอเป็นธรรมดา
ไม่ไม่ M ใช่ค่ะ
ก็คือ
แต่ว่าเป็นได้ชุดได้ชุดแต่ง
อืม
M Sport
อืม
อืมก็คือช่วงล่างจะไม่สามารถ set up อะไรได้เลยก็คือจะเป็นทรงนี้ไป
ไม่ได้ค่ะ ใช่ คือเขาจะเหมือนแบบแค่การออกตัวที่รวดเร็ว
อืม
อืม
ขึ้น แล้วก็พวงมาลัยที่รู้สึกหนักขึ้น
อ่าช่วงล่างหนักขึ้น
อืม
แต่ไม่ได้เป็น Adaptive M
อืมอันเนี้ยอ่ะเมื่อกี้ที่ลอง kick down ลงมาสิ่งแรกที่รู้สึกคือเทอร์โบ lag นิดนึงด้วยความที่เป็นสไตล์เครื่องเทอร์โบเนาะเขาก็จะ
อืม
lag นิดนึงแต่ว่าอาการของรถน่ะด้วยความที่เป็นขับหน้าเนาะมันก็จะมีแบบการแบบ steer นิดๆอ่ะเขาพยายามจะตะกุยออกด้วยด้วยความที่ torque เขาเยอะสองร้อยแปดสิบ
อืม
torque สองร้อยแปดสิบกับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแรงม้าอย่างเงี้ยเออ
โหข้อมูลแน่น
อืม
ก็ดู Google มา
เฮ้ย
อืม
เมื่อกี้ด้วยเปิดในโทรศัพท์จดด้วยที่แขนตอนนี้เนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
อืมแต่ว่าช่วงล่างเนี่ยทีแรกเราคาดหวังว่าเขาจะต้องแข็งกว่านี้แต่พอมาขับเนี่ยรู้สึกว่าไม่แข็งขนาดนั้นไม่แข็งขนาดที่หลายๆคนเขาพูดกันเออ
เออ อืม
อืม
เรารู้สึกว่าเออมันยังใช้งานได้ได้ดีโอเค
อืม อือหือ
เหมาะกับไซส์ของรถเขานะ
อืม
ยังพอรู้สึกนุ่มนวลหน่อยประมาณนี้ไหม
แล้วก็ ใช่ใช่มันมันจะไม่ได้แบบถ้าใครเคยลอง เอ็กซ์ วัน ตัวเก่าตัวแรกตัวก่อน แอล ซี ไอ อ่ะเรารู้สึกว่าตัวนี้นิ่มกว่าแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบมากคือด้วยความที่เขาเป็น
อืม
Dual Clutch เกียร์เปลี่ยนเร็วมากดูนะเกียร์เขาจะเปลี่ยนเร็วแบบ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวคือเกียร์เปลี่ยนแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันเปลี่ยนแล้ว
ก็ก็แรงอยู่นะก็แรงอยู่นะ
เกียร์เปลี่ยนแต่มัน
เกียร์เปลี่ยนแล้ว
เออ
ไม่บอกให้นั่งดีๆก่อน
ด้วยความที่อันนี้เขาไม่มี
<laughs>
paddle shift เนาะเวลาที่เราอยากจะให้เขาเปลี่ยนเงี้ยเรากดไปแล้วเรายกคันเร่งขึ้นมานิดนึงเงี้ยแล้วจังหวะที่เรากอคันเร่งขึ้นมาแล้วเกียร์เขาเข้าอ่ะคือคลัตช์คู่แม่งได้เปรียบมากเลยเร็ว
อืม
อืม
เปลี่ยนเกียร์เร็วมากอันนี้ชอบชอบเป็นการส่วนตัว
สมกับเป็น
ดี
บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่ใช่ไหมคะ
อ่า
ถูกต้องถูกต้องเราว่าโอเคโอเคเลยเป็นรถใช้งานที่กำลังเหลือเฟือใช้คำนี้ดีกว่าเหลือเฟือเลยรถแบบไม่ใช่รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงอะไรวะอะไรของเราวะ
เฮ้ย พูดถึงภายในกันต่อเลยดีกว่าเราชอบความสีแดงนี้มาก
อืม โอ้เขาเรียกเขาสีอะไรเอาจริงๆมันแบบส้มๆก็ไม่ส้มจะแดงก็ไม่แดง
สีอิฐเหรอ
อืมสีเหมือนบางคนก็บอกว่าสีเหมือนลาวาบางคนก็บอกว่าเป็นแบบเป็นสีเลือดนกอะไรเงี้ยตามที่แบบลูกค้าชอบเรียกกันแต่เราก็สีแบบก็เราก็มีก็เรียกกับเออสี
อืม
red ธรรมดาไม่ได้มีชื่ออะไร
เก่งเอาตั้งชื่อให้เราตั้งชื่อว่าสีส้มๆหลอมๆแล้วกัน
อ๋อ <laughs> มัน
ถ้าลูกค้าเดินมาว่าอยากได้รถที่มีสีส้มๆหลอม
เออก็คือเบาะสีนี้เลยเราก็จะอ๋อ
อืม
ๆอืม
โอเคค่ะดูเบาะสีส้มๆหลอมๆสีนี้เองนี่ค่ะ
อืมอืม
มันไม่น่าซื้อตรงนี้แหละค่ะ
เออนั่นน่ะสิ
ชื่อมันดูไม่ high class
ดู มันดูไม่เป็นรถอะนะเออโอเคเบาะแดงเนาะ
ใช่เบาะจะเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยเพราะว่าสีขาวดำสีเทาจะได้เบาะสีนี้ทั้งหมด
อืม
อ๋
อืมแต่ถ้า
ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น
อ
ถ้ารถเป็นสีน้ำเงินน่ะสีฟ้า
อ๋อ
รถสีน้ำเงินจะเป็นเบาะดำ
อ๋อ
จะเป็นเบาะดำ
ใช่เพราะว่าทำแดงไม่ได้จริง
อ่ะมันตัดกันไง
<laughs> เออใช่ใช่
ๆมันไม่ไหว
เออมันต่างกันต่างกันเยอะเลย
น้ำเงินแดง
มันตัดกันเกินไปอ่ะทีนี้มาดูที่หน้าจอตัวนี้มี option อะไรบ้างโมยา
รุ่นนี้ได้หน้าจอเป็นเวอร์ชั่นของ ไอ ดี เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเจ็ด
เจ็ดอืม
อื
นะคะซึ่งรองรับภาษาไทยด้วย
ม
เอาภาษาไทย
แล้วตัว
อืม
นี่
ใช่แล้วหน้าจอที่อยู่ด้านหน้าคนขับเป็น Light Cockpit แบบเหมือน professional เป็น Light Cockpit professional เลย
ตัวนี้เนาะ พร้อมกับ
อ่า
เป็น full digital
ไอตัวแมป
จี พี เอส ใช่ซึ่งถ้ารู้สึกว่ามันรำคาญสายตาเราสามารถเอาออกได้เราสามารถตั้งค่าต่างๆได้ทั้งหมดเลย
อืม ถ้าถ้ารู้สึกว่ารำคาญสายตาสามารถทุบออกได้
อ๋อ
บี เอส ไอ กับ warranty ไม่รับประกันนะคะอันนี้อืม
อ๋อโอเคอันนี้ไม่
คือ
ไม่
ได้ใช่ไหม
จบทันที
ไม่ได้
ไม่ได้ทุบ
ทุบปุ๊บคือ
ไม่ได้ค่ะ
จบเลยเกมแน่นอน
จบตัดขาดกันไป
ใช่แล้วก็
อ๋อสามารถปรับออกได้
ใช่ แล้วรุ่นนี้ก็คือเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ Touch Screen หน้าจอเราทำได้อยู่แล้ว
อื ม อ่าแล้ว
แล้วก็
อืม
ก็อันนี้ก็ยังอยู่
ใช่ ตัวตัวควบคุมหน้าจอตัว iDrive ก็ยังใช้งานได้อยู่สำหรับคนที่ไม่อยากจะสัมผัสที่หน้าจอ Touch Screen
อืม
อืมเออบางทีขับอยู่แล้วมันไม่สะดวกปะ
อ๋อนี่เขาเขานี่ไง นี่เราว่าแขนเรายาวนะเรายังไม่ถึงเลย
ใช่
อ่า
ด้วยความที่ขาเรายาวกว่าแขน
อ่า
อ๋อ
เราก็เลยไปไม่ถึง
มีใครแขนยาวกว่าขาไหมคะ
ค่ะ
ไม่น่า
อยากดูอย่างอื่นที่ยาวกว่าขาเฮ้ย
น่าจะเป็นสันหลัง
<laughs>
อืม
โอ้ย
เกือบไปเกือบไป
อืม
<laughs>
<laughs> ตัวเกียร์จะได้เป็นทรงเดียวกับรุ่น
เกียร์อ่า
จี ยี่สิบ Series สาม
ซีรีส์สาม
จะให้ความรู้สึกสปอร์ตที่มากขึ้นอ่ารวมถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือรุ่น
อืม อ่า
M Sport จะได้ซันรูฟด้วย
อ่า
อันนี้
ใช่แล้วซึ่ง
นี่สลูป
สลูป
เรามั่นใจว่าเราสามารถ
ซันปะลุปซันปะลุป
เป็นออปชันที่เยอะกว่าคู่แข่งของเราแน่นอน
ไหนเปิดซิ
เป็นแบบ panoramic panorama glass sunroof
อ๋อเออ
อ๋อจะยาวไปถึงท่อนหลัง
ก็ยาวไปถึงข้างหลังเลย
ใช่
มันทำให้รถดูโปร่งนะด้วยความที่เขาเป็นคูปเนาะ
นี่ ใช่ใช่ใช่
แต่ข้างหลังก็ไม่ได้แคบเวอร์นะ
ไม่แค่เมื่อกี้เราลองไป
อืม
ได้อยู่
นั่งเราอะสูงร้อยเจ็ดสิบห้านั่งข้างหลังอะเรารู้สึกว่ามันเหลือแต่
ความสูงใกล้เคียงกันเข้าใจได้
บ้าบอแต่สิ่งหนึ่งที่จะเสียเปรียบรถที่ไม่เป็นคูปอย่างหนึ่งก็คือเวลาเข้ารถข้างหลังเขาจะ
ฮะ <chuckles> อืม
อืม
ติดตรงเนี้ยกระจกข้างหลังตรงเนี้ยจังหวะเข้าเนี้ยต้องต้อง
อ๋อตัดลงมานิดนึง
ต้องก้มหน่อยแสดงว่าหัวฟาดมาแล้ว
ก้มตรงนี้หนึ่งใช่ อ่าก็อ่ามีความโง่นิดนึงโง่แล้วหนึ่งอะไรวะ
หนึ่งที <laughs>
อืม
เออเออมันให้ความรู้สึกโปร่งดีแล้วก็เรา
ประมาณนี้
ใช่
ชอบคือรถส่วนใหญ่นะสลูปมันจะยังเป็นแค่ครึ่งหน้าไง
อืม
อืม
อันนี้ครึ่งหลังปกติครึ่งหลังจะเจอในรถที่แบบเป็นเกลียวใหญ่ๆ
เจอเกลใหญ่ไปเลยอย่าง
ใช่
เอ็กซ์ ห้า อะไรอย่างงี้ไปเลยซีรีส์เจ็ดไปเลย
ใช่ใช่ ก็คุ้มดี
รุ่นนี้ก็ให้ขึ้นมาด้วยให้ด้วยเพื่อความโปร่งสบาย
อืม
อืม ดี
ตัวนี้เขาเป็นรหัส เอฟ สี่สิบสี่ ใช่ไหมซี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รีส์สอง เอฟ สี่สิบสี่ เรารู้สึกว่าความคล่องตัวเขาใช้ในเมืองคล่องคล่องตัวมากเลยอะโอเคเลย
อืมอืม
คล่องตัวแล้วก็ออปชันที่ช่วยในการขับขี่ก็ค่อนข้างดี ออปชันที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยคือช่วยถอยจอดเข้าซองได้ด้วย
อ๋อเออเขามีมาให้นี่ที่แบบ
มี
ถอยถอย
ห้าสิบเมตรใช่ไหม
ในราคานี้มีมาด้วย
ถอยคือคือเราปล่อยพวงมาลัยแล้วก็ถอยเองได้เลยใช่ไหม
ใช่
อืม
เขาถอยได้สองเขาทำได้สองแบบคือหนึ่งเอ่อช่วยจอด
อ่าอ่า
อืม
เขาหาเจอเองเขาจอดเองเราไม่ต้องจับพวงมาลัยอาจจะเลียเลียเบรกไว้บ้าง
อืม อ
อืม
กับอีกอันหนึงเลยคือถอยยาวได้
ืม
ห้าสิบ เมตร เมื่อเจอทางตันในรุ่นซีรีส์สองก็ให้มาด้วย
อ๋อ
ซึ่งเรามั่นใจว่าออปชันเนี้ยค่อนข้างเป็นประโยชน์กับคนที่ถอยยาวๆไม่ได้
อ่
อืม
อืม
า มันพอดีแล้วอะคือถ้าสำหรับเราเราพอดีเลยแล้วเราเคยเล่นรถเล็กมากๆมาเราไม่ได้
อืม
concern ว่าเพดานจะต้องสูงโปร่งหรือ
ถูก
อืม
ว่าที่นั่งจะต้องกว้างอะไรเงี้ยมันพอดีมากๆแล้วจะบอกว่าด้วยราคาเทียบกับสเกลรถแล้วก็
อือหือ
option ที่ได้มาคือคำเดียวเลยคือโคตรคุ้มเลย
อืม เราว่าออปชั่น
คุ้มมาก
ออปชั่นเขาเพียงพอต่อการใช้งานเนาะ
ใช
อย่างออป่ชั่นอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่จำเป็นอ่ะมันใส่เข้ามาแล้วก็ทำให้ราคารถมันสูงขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อืมเขาก็เลย save ตรงนั้นคือตัดออปชั่นบางอย่างจากต่างประเทศออกเหลือเฉพาะออปชั่นที่จำเป็นแล้วก็เพื่อที่จะสามารถทำราคาและขายในราคานี้ได้
อืม อืม
ใช่
เราว่าโอเคแล้วผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับได้เราชอบตรงที่รถเขาน่ารัก
อืม
เซลล์ก็น่ารัก
ที่รักวิวดี <laughs> วิวดีนะข้างนอกเนี่ยเออ
เอาทิชชู่ขยุมมันแล้วโยนทิ้งเข้าไปเนี่ยเอาทิชชู่ขยุมแล้วโยนทิ้ง
ไม่เปลี่ยนเรื่องอ่ะ
หูช้างสวยนะกระจกมองข้างสวย
สนสนสนใจเพื่อนหน่อย
อ๋อระบบเครื่องเสียง
เออเขาเป็นอันนี้นี่เป็น
โอเคไหมนี่เราเห็นลำโพงใหญ่มากเลยข้าง
เป็น
เขา
หลัง
ตัวเป็นตัวคลาสสิกของ
เป็นอะไร
บี เอ็มดับเบิลยูค่ะใช่
บี เอ็มดับเบิลยูใช่ไหม
อ๋อ
เป็นเป็นเครื่องเสียงของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยอ๋อนี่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 
ใช่อ๋อเมื่อกี้แอบเห็นแล้ว
เออเออเออ
เอ้ยเออ ambient light
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Ambient Light รุ่นนี้จะพิเศษเพราะว่าตัวไฟจะอยู่ภายใน
สวยมาก เราสามารถปรับสีได้ใช่ไหม
ปรับสีได้เลือกสีได้ด้วย
ก็คือกดข้างในในนี้ได้เลยใช่ปะ
ใช
คือตอนมืดๆมันจะ
่
เออเนี่ยเมื่อกี้นี่นี่พอมืดๆมาแล้วเห็นแล้วเนี่ยเออ
มีแสงออกมา
แต่ไม่ใช่แค่แบบบางทีมีประโยชน์ตอนที่เราเข้าไปลานจอดรถใต้ดิน
สวย
อืม
แล้วแสงสว่างมันจะไม่ได้แสบตาจนเกินไป
อืม
อ๋อ
เขาช่วยให้มองเห็นได้แล้วสีจะสวยมาก ขับสักสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ไหมประหยัดน้ำมัน
ได้งั้นกูว่างั้นก็ไม่ต้องเหยียบก็ไปเรื่อยๆ
ใช่
ปล่อยไหลไป
ไม่เพื่อความประหยัดไง จะได้ประหยัดเท่าดีเซลไง
โอ้เกียร์เปลี่ยนเร็วมาก
เห็นไหมคะ มันทั้งคู่ขับรถเหมือนกันแหละค่ะ
โอ้
เกียร์เปลี่ยนเร็วมากอ่ะ
ใช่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 
เกียร์เขาเปลี่ยนเร็วมากอืม
โอ้ยคันนี้ขับไม่ต้องคิดอะไรเยอะขับง่ายดี
อืม
รู้สึกว่าอัน
แต่คนขับมันไม่ดีเมื่อกี้
อันนี้รู้สึกได้ถึงความกระชับของรถรถเล็กๆรถแบบมันมันไม่ไม่ใช่เล็กหรอกแต่ว่ามันมันกระชับอะ
อืม เราว่าเขากระชับแต่แต่ไม่ดีดนะไม่ได้ดีดดีดปึ้งดีดทิ้งนะอืมก็กระชับอยู่ในย่านที่ที่ดี
เออ อืมอืมอืม ง่ายดีกะง่ายค่ะสำหรับคุณผู้หญิงเราบอกเลยว่าขับง่ายแล้วก็กะง่ายด้วย
อ๋อ มันเนี่ยมันพอดีนะเนี่ยข้อดีของรถเล็กๆนะ
อืม
คือเราสามารถจะสวีทกันได้ไง
ยังไง
ใกล้ๆอย่างเงี้ย
ตาเอ๋
เนี่ยแบบเออเราจะใกล้ๆกันก็ได้
อ๋อจับอย่างเงี้ยเหรอ เออเราก็ปิดหน้าเซลล์
ใช่ ใกล้ๆกัน
<laughs>
การปิดหน้าไม่ใช่อุปสรรคของเซลล์ค่ะ
อืม ดีสบายขับง่าย
อืม
เหยียบก็มาใช่แต่ว่าบอกก่อนว่าเออพอเป็นรุ่นเนี้ยเรารู้เลยพอเราจะเหยียบอยากให้มันพุ่งไปเร็วๆเขาจะมีความดีเลย์นิดนึงใช่แต่ถ้า
ไม่ได้มันจะแหลกนิดนึงเป็นสไตล์เครื่องเทอร์โบเนาะ
ใช่แต่ถ้าเขาแรงแล้วไปเลยประคองให้ดีนะจ๊ะเพราะเขาจะพุ่งแล้วพุ่งแบบรุนแรงเลยอะ
รู้สึกไหมรู้สึกอะแบบพอกดปุ๊บแบบมันจะแบบอ่ะกดปุ๊บ
เนี่ยเออนิดนึง
หนึ่งอ่ะประมาณวินึงอ่ะ
อ่าอ่า
โดยเฉลี่ยนะบวกลบนิดหน่อยเทอร์โบ lag นิดนึง
น่ารักฉันชอบสีขับแล้วก็เพลินตาดีแบบเห็นแดงๆเห็นอะไรเงี้ยรู้สึกถึงความสปอร์ต
โอเค
Welcome to Performance Motor สาขาดอนเมืองค่ะ ฝากสาขาใหม่ด้วยนะคะ
ง่าย
อืม
อืม
ง่ายง่ายขับง่ายเบาสบายเนี่ยสมมติว่าเวลาเราไปแบบไปเหนือไปทะเลเราก็เปิดสลูปแล้วก็
ให้น้องโบยืน อืม
ใช่
ขับรถสบายๆอะไรเงี้ยเธอว่าวิ่งต่างจังหวัดโอเคไหมสบายเลยไหม
ใช่
ก็โอเคนะต้องลองดูว่าแต่เราว่าน่าจะน่าจะสนุกเพราะว่าช่วงล่างเขานิ่ง
ใช่
อืม
เพราะช่วงล่างเขานิ่งแล้วก็เพราะต่างจังหวัดอ่ะเราไม่ได้ออกตัวบ่อยๆใช่ไหมมันมันจะลอยๆอยู่รอบแบบสองพัน
อืม
สองพันห้าร้อย สามพันอะไรเงี้ยเวลาเราจะกดแซงกดอะไรคือรอบเขากอเข้ามาให้ได้เลยเทอร์โบติดได้เลยอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องรอแบบรอจังหวะรอบเทอร์โบเข้าอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
คุณซันนี่พูดได้ดี
อีกคำถามหนึ่งเอ่อเรื่องเอ่อเอ่ออัตราการกินน้ำมัน
อัตราการกินน้ำมัน
อืมนึกว่าจะไม่ถามอืมเตรีย
อืม
<laughs>
มคำตอบตัวเลขไว้ในใจ
อ๋อ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ขอบคุณค่ะ รุ่นนี้เรื่องเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสี่
สิบห้าจุดสี่ใช่ไหม
ตามสติกเกอร์นะคะ แต่ว่าถ้าขับจริงๆ แล้วกดโหมดสปอร์ตตลอดด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน อาจจะได้ต่ำกว่า
อ
อืม
อืม
แต่ถ้าถ้ากลับกันถ้าไหลยาวๆก็อาจจะได้เพิ่มขึ้น
ืม
ใช่
นิดหน่อยบวกลบ
อืม
ถ้าไม่ได้แบบเบรกบ่อยๆอยู่ที่เท้า
ไปก็ อยู่ที่การใช้งานอยู่อยู่ที่ ระบบทีนของคน นะระบบวัยรุ่น
<laughs> ระบบเท้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ เราเราลองนี่ไหมลองโค้งนี้ดูไหมอ่ะ
เปิด
สมมติว่าถ้าเรา โอ๊ย เราอยากถอยกลับอะ
ไปขวาอีกไปขวาอีกไปขวาอีกอ่ะ
เนี่ย ไม่ได้เหรอ
ไปขวาอีกเหรอ
ขวาอีกทีหนึ่งอ่า
นี่คือเราหมุนไปเจ็ดร้อยแปดสิบเมตร
อ่ะลองดูดิมันจะกลับได้ไหมอ่ะ
อ่า
อ่ะลองกดที่
ทีนี้กดยังไงคะ
กด
ลองกดที่ตัว P ค่ะลองกดระบบช่วยขับถอยหลัง
กดที่ตัว P เราต้องเข้าเกียร์ให้เขาปะ
เข้าเกียร์ถอยหลังด้วย
เข้าเกียร์ถอยหลัง
เข้าเกียร์ถอยหลังที่หนึ่งอ่า
เฮ้ย
ตัวนี้สามารถ
เฮ้ย
โอ๊ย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 กลัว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 
เฮ้ยเหี้ยเสียวชิบหายเลย
ตัวนี้สามารถเลียเบรกได้แต่ว่าอย่าจับพวงมาลัย
อ๋อ อย่าจับพวงมาลัย
วิธีการเดียวกับระบบช่วยจอด
อ๋อ
อืมแต่ถ้าเมื่อไหร่มีอะไรตัดหน้าที่เขาแบบไม่รู้จักปุ๊บเขาจะทำการหยุด
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อย่างเช่นมีคนวิ่งตัดหรือมีรถจอดเข้ามาเขาจะ
เฮ้ย
อ่ะลองปล่อยลองปล่อยคันเร่งคือเขาเร็วอยู่นะ
หยุด
<laughs> เรารู้สึกว่าเป็นการถอยหลังที่เร็ว
ใช่แล้วหน้าจอเขาจะนับตลอดว่าเขาถอยมาแล้วกี่เมตร
อ๋
ยี่สิบเมตรสิบ
ห้าสิบคือ
อ
แปด
ห้าสิบไม่ทำงานฟรีนะจ๊ะห้าสิบคือหยุด
สิบสามสิบ
อ่า
แล้วถ้าอยู่กลางทางเขาจะทิ้งเราไว้กลางทางไหม
สอง เจ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า
มันคำนวณแล้วว่าห้าสิบเมตรอะเป็นระยะที่คนสามารถจะขับต่อได้แล้ว
สองหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
หมดแล้วจอดเขาเขาจอดให้เหรอ
อันนี้เราต้องเบรกเองใช่ปะ
ใช่ เขาจะไม่ได้กด parking ให้เหมือนกับระบบช่วยจอด
เออเออเมื่อกี้
อืม
ถ้าระบบช่วยจอดเขาจะกด parking ให้
เมื่อกี้พอหมดเวลา พอหมดเวลาปุ๊บเขาเขาก็ปล่อยเราไหลต่อต่อต่อ
ใช่เ
ใช่
เลยอืม
ฮ้ยมัน Amazing มากครับ Beautiful มากครับคุณมุรานิชิ
อืม อืม
สุดยอด
ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ซื้อนะคะท่านผู้ชม
เด เดเด
เราเราเรามาลองเข้าซองกันได้ไหม
ต่อ
ถ้าจะลองเข้าซอง อ่ะมาคลิกที่ระบบช่วยจอดก่อนก็ได้
ระบบช่วยจอด
ระบบช่วยจอด
อ่ะ
ปึ้ง
แต่ถ้าระบบช่วยจอดเราขับเหมือนขับหาที่จอดปกติ เราจะไม่ได้สามารถเลือกได้ว่าฉันจะจอดตรงนี้แล้วเธอต้องจอดให้ฉัน
อืม
อ่ะแล้วทำไงอ่ะ
เราค่อยๆขับไปเขาจะรู้สึกว่าโอเคคันนี้เริ่มหาที่จอดแล้วซึ่งในกรณีเนี้ยไม่มีรถจอดเลยเขาอาจจะรู้สึกงงๆ
อ๋อ
เอ้า
แต่ว่ามันมีเส้นอ่ะมาขับไปก่อนแล้วกดใหม่อ่ะมาขับแล้วซันนี่กด
อ่ะ
P ให้มาหน่อยอ่ะ เราจะเหมือนแบบขับอารมณ์ในลานจอดรถอะที่มีเส้นหรืออะไรเงี้ยอ่ะมาลองขับใกล้ๆชิดกระบะแล้วค่อยๆตรงขึ้นไปแบบช้าๆตรงขึ้นไปแบบช้าๆขับไปปกติเลยแบบช้าๆดูเขาจะเจอไหม
อ๋อ เอาเลยนะ ปึ๊บ
อ่ะเจอแล้วแม่กดตัว
เจอเจอเขาเจอ
P อ่ะ
กดตัว P ตรงนี้เหรอ
กดตรงนี้เหรอ
ใช่
ปึ๊บ
กด P อีกทีนึง P อีกทีนึง
อ่ากด P
อ่าโอเคแล้วปล่อย
เขาเปิดไฟเลี้ยวข้างขวา
อย่าเหยียบคันเร่งนะให้เลียเบรกอ่ะ
อ่า
โอ
แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราแตะพวงมาลัยปุ๊บรถหยุดนะห้ามแตะอันนี้เขาจะดูจากเส้นเป็นหลักเห็นว่าที่หน้าจอ
้ อืม
อ๋อ
อันนี้เพราะหนึ่งเจอคันที่จอดอยู่เราก็เจอเส้นเขาจอดได้
อืมอืมอืมหมุนเองด้วยอะ
เฮ้ย ผีสิง
เห็นไหมทำได้
อย่างนี้เวลาอ่ะอย่างนี้สมมติว่าถ้าเราแบบรีบๆใช่ปะเราก็ปล่อยรถถอยเข้าซองแล้วเราก็แบบแต่งหน้าเต็มตัวอะไรอย่างนี้
อืม แต่งหน้าไป
อืมจริงๆก็ไม่แนะนำอยากจะให้คอยดูเขาด้วย
เอง
เพราะอันนี้เขาเส้นเขาไม่ตรงนะเธอระวังนะคือคันนู้นเขาจอดเกินเส้นมา
เผื่อ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาเขาเว้นให
อ๋อเออนี่เขาคำนวณให้อื้
อืม
เขาเว้นให้
ม
เขาก็จะดูว่าคันนั้นอะเปรียบเสมือนเป็นเส้น
อืมเน้นเน้นเน้นความปลอดภัยรถเป็นหลัก
อ๋อ
ใช่
แล้วเขาจะเบรกให้ปะ
นะรอให้เขาจอดให้เสร็จก่อน
เราดูกันนะเขาเข้าเกียร์ให้ด้วยแน่เลยเราว่า ปึ๊ก
เนี่ย
เย้
เอ้ยเขาเข้า P ให้ด้วย
เขารู้สึกว่าเขาจอดแล้ว ใช่ ถ้าเป็นถ้าเป็นระบบช่วยจอด
เออ
Amazing
เขาจะเข้าเกียร์ P เป็นตัว parking ให้เลย
อ
โทษทีนะนี่รถืสองล้านกว่าบาทนะ
ม
สองไม่กว่าบาทด้วยสองล้านต้น
ตัวตัวเริ่มต้นได้ได้
เออ
option นี้ไหมคะ
ๆตัวเริ่มต้นก็ได้
ถามเลยดีกว่า ตัวเริ่มต้นต่างจากตัวเนี้ยตัว
อืมต่างตรงไหนบ้าง
M Sport ยังไง
ตัวเริ่มต้นหลักๆเลยคือเขาชื่อว่า สองสองศูนย์ i Sport หนึ่งคือชุดแต่งไม่ได้เป็น
อืม
M Sport
อืม
อืม
พวงมาลัยคนละแบบ แล้วก็จะไม่มีตัวซันรูฟ
อ
อ๋อไม่มีสลูป
ซึ่งเหมาะมากกับคนที่ได้ซันรูฟไปแล้วไม่เคยเปิดเลย
ืม
อ่าก็ไม่รู้จะซื้อเพื่อไหมเอาตัวเป็นสปอร์ตก็ได้
อืม
แล้วก็กระจังหน้ากับตัวขนาดของล้อที่ไม่เหมือนกัน
อื ม อ
อ่าหลักๆคือแค่นี้เลยแต่ออปชันเครื่องยนต์การประหยัดน้ำมันออปชันที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้มีเหมือนกันใน
ื ม อืม
อืม
ราคาที่ต่างกันเกือบ สองแสน บาท
อ๋อ
อืม ซึ่งบางคนอ่ะมีนะที่แบบพี่ไม่ชอบชุด M แล้วพี่ไม่ชอบซันรูฟเพราะพี่ไม่เปิด
ใช่ถ้าถ้าถ้า
อืม
อืม
สมมุติเราอย่างเงี้ยเราไม่ได้ชอบแบบถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ซันรูฟอะไรอยู่แล้วร้อน
อืม
ใช่
เงี้ยเราก็ตัด option นี้ไปได้เลยอืม
ใช่ค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
รวม บี เอส ไอถูกไหมนั่นคือตัวตัว
รวมบี เอส ไอห้าปี ตัว
ตัว
ตัวเริ่ม
สปอร์ต
ตัวตัวสปอร์ตธรรมดา
ตัวสปอร์ต
ใช่
แต่ถ้าตัว M Sport ตัวนี้เลย
ตัวเริ่มต้น
ถ้ารวม บี เอส ไอ ห้า ปีอยู่ที่ สองล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
สองล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
อืม
อื
ได้ออปชันทั้งหมดที่กล่าวมา
ม เก๋ม
อืม
สนใจก็
ากเก๋มาก
สนใจโมย่าก็
อ่าสนใจไหมอ่ะ
สนใจโมย่ากริ๊งสนใจโมย่า
นี่สนใจโมย่า
ไม่ใช่สนใจติดต่อ
อืม สนใจติดต่อดูคลิปดูคลิปแล้วโทรมาถามแบบว่าสนใจสอบถามสั่งซื้อกันได้
เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องรถ เออ
เดี๋ยวจะโทรมาถามว่าน้องชื่อโมย่าจริงหรือเปล่าก็ได้
ไม่
อะไรเงี้ยก็ได้
ลูกค้าบอกลูกค้าถามจริง
<laughs> สงสัย
ชื่อชื่อชื่อโมก็ได้ค่ะเรียกเรียกโมก็ได้
เออไม่อ่ะตรงๆนะคะ
เรียกย่าก็ได้
จริงๆชื่อแตงโมค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
<laughs> จริงๆชื่อแตงโมแต่ว่าต้องการความเป็นอินเตอร์นิดนึง
ถ้าเกิด อืมก็เลยโมย่า
International
ใช่ใช่
อ่ะถ้าเกิดแตงโมมาพร้อมกันสามคนนั่งข้างหลังเรียงเรียกว่าไง
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
ไง
เห็นไหม
เราใส่ทำนองไง เราใส่ทำนองไง
เอ
เออ
อ
เนี่ยเขาจะไม่เชื่อถือก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ
โอเค
เธอหมดความเชื่อถือไปนานแล้ว ฉันจะบอกให้
ขอบคุณ
มันเลยจุดจุดนั้นไปไกลละ
เขาเขาลูกค้าทุกคนที่เข้ามาหาเธอคำแรกคือน้องมีส่วนลดให้พี่เท่าไหร่
อืมส่วนลดเท่าไหร่
เอาเ
เออ
ไม่รู้รู้แต่พี่ดูหนูไหมคะ
อาง่ายๆเหมือนทุกวันเนี้ยอยู่ด้วยกันก็เพราะผลประโยชน์แค่นั้นแหละ
เออผลประโยชน์
ใช่ใช่ปะ
จริงๆ อยู่ด้วยกันเพราะผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ
ล้วนๆ
ไม่ได้มีหรอกความรู้ความรักอะไรกันอะ
เออ
อันนี้คือเรื่องจริงนะคะรายรายการเรื่องจริงผ่านจอวันนี้
สงสัยจะจริง
ทุเรศมาก
เออสงสัยจะจริง โอเค
โอเค
เราปิดคลิปกันไปเลยแล้วกันวันนี้เนาะอิ่มแล้วแหละกับ
ได้วันนี้วันนี้รีวิวก็
บี เอ็ม
อิ่มมาก
Series สอง ไม่ต้องตัดสินใจเยอะ
น่ารัก
ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าคุณอยากได้ บี เอ็ม สักคันที่คุ้มเนาะแล้วก็กระชับอยู่ในเมืองก็ดี ออกต่างจังหวัดก็ได้อะไรไม่ได้เน้นความใหญ่โตโอ่อ่าหรือว่าออปชันอะไรที่เยอะมาก
อืม แล้วเหมาะกับวัยรุ่นนะ
อืมจริง
อืม รถเหมาะกับวัยรุ่นนะ
เหมาะกับวัยเรา
ใช่
ทันใจทันใจ
เหมาะกับวัยรุ่นแบบ
วัยรุ่นแบบเรา
เออเหมาะกับวัยเรา
คุณแม่คะหนูเข้าปีหนึ่งแล้ว ลูกเข้ามหาลัยอยากซื้อรถคันแรกให้ลูกเ
อืมพอดี เออ
อืม
ออเหมาะเลย
พอดีเลยแม่ซื้อคันนี้ใช้เองแล้วเอา บี เอ็ม คันเก่ายกให้ลูก
<laughs> เออแล้วแต่แล้วแต่
นั่นคือเรื่องจริงที่กล่าวมาถูกต้องค่ะ
โอเค
โอเควันนี้ขอบคุณโมย่ามาก แล้วก็ขอบคุณ BMW Performance Motor ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่เอารถมาให้เรารีวิววันนี้วันนี้รีวิวคลิปหน้าเราจะไปเจอกับรถอะไรอีกตามไปดูกันได้เลย
ตามมาดูกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย
ชอบ ถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็ฝากเพจของโมย่าด้วยนะคะ จาก BMW Performance สำหรับวันนี้
อืม
สวัสดีค่ะ
มันรู้สึกเหมือนเรียนออนไลน์ยังไงก็ไม่รู้อะ
ใช่
ไหว้ครูอะไรเงี้ย
ติดที่น้องติดที่โรงเรียน เอ้ย ติดที่เด็กที่บ้านไปเลย
บ้าบอ